แบนเดดยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลยตอนเนี้ย
เออเอาไว้แค่หลบให้มันไม่คีก็พอละเพราะว่าหมัดมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวพูดดีเดี๋ยวมันรู้
เฮ้ยแรกจนถึงวันนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
ไอ้จักรบอกว่าเขาออกหลังโรงพยาบาลแล้ว
อะไรวะไวยังวะ
มันออก
พี่ป๊อกมี bandage ให้เบิกไหมพี่
ยังไม่ครบ
ได้ยังอ่ะ
ยังไม่ได้ครับ
มันออกมาก็จริงแต่มันยังไม่ครบหรอก ก็ตีเล่นตีตัวหลุดไปเลยเล่นตีตัวหลุดไปเลยเพราะว่ามันไอ้นี่อ่ะ
จากพี่ไปด้วยน้องจากน้อง
วันนี้ไม่นับไปเล่นตีตัวหลุดไปเลย
เออกูตายกูตายกูตาย
ว้ายเฮียเราจะชน
หลังโรงพยาบาล
เอาอีกแล้วล่ะนี่
สวยสวยแมงนับสวย
โง่เหี้ย
ตำรวจเหรอนั่นตำรวจปะน่ะ
เฮ้ยตำรวจ
ตำรวจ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 มาไปเถอะไอ้เหี้ย
แมงนับวิ่งแมงนับแมงนับหนีก่อน
สัตว์เอ้ยไม่ตำรวจมาเร็วจังอะไม่ทำเลยเลย
ไม่เห็นได้ยินเสียงบอกเลย
ไอ้ที่ตำรวจมาจากไหนวะเดี๋ยว
ไม่รถมันจอดตรงนั้นอยู่แล้วไง
โหเหี้ยโคตรกูตกใจหมดเลยกูว่าใครใส่เกาะวะเดี๋ยว
อย่าเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลไป
กูงงว่าเดี๋ยวนี้มีเขาใส่เกาะอะไรแล้วหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่เปิด
ไอ้หลวนมาได้ไงวะ
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่เปิดบ่อแล้วเหรอวะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยไอ้นี่ได้ตัวหลุด5 คนนั่นเนี่ยอ้อมหลังเนี่ย
หาทางขึ้นแล้วไปตีแม่งดีกว่าหาทางขึ้นแถวเนี้ย
ข้างหลังมีพี่ข้างหลังมีรูอยู่มีรูอยู่
รูอะไรอ่ะ
ตำรวจอยู่ใกล้นะตำรวจอยู่ใกล้นะตำรวจ
เดี๋ยวเรารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วพี่เดชใจเย็นพี่
ฟุกตามเพื่อนหน่อยฟุกตามเพื่อน
อย่าเลยไป
เฮ้ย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 
เยอะ
เยอะเยอะ
ตำรวจมา
ข้างหลังขึ้นข้างหลังขึ้น
เปิดแล้วเหรอเปิดยังวะเปิดยังเปิดแล้วเปิดแล้วมาเปิดแล้ว
แบงค์ลงมาแบงค์
เอาตัวหลุดข้างบนอ่ะ
โง่มากนะครับไม้เดียวนะครับไอ้กระจอก
ถึงนะครับ
ตลอดไม่เปิดหวอตลอดไม่เปิดหวอ
ตลอดไม่เปิดหวอฮัลโหลอะไรอะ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 ทำไม่ได้นะ
อีโง่
ตำรวจมาหนีก่อนตำรวจมาหนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ย
แบงค์ปลดล็อกครับ
ตลอดไม่เปิดหวอเฉยอะกูงง
ไอ้แบงค์ปลดล็อกไหม
เฮ้ยอุ้มกูดิอุ้มเอ้ยตะคนเฮ้ยเปิดรถเปิดรถ ไปก่อนไปก่อนพี่ออกก่อน
ไปก่อนดิรีบไปดิใครว่างก็ไปเลยอย่ายืนมองเพื่อนทำไม
รับเพื่อนหน่อย
กูวิ่งแล้วกูวิ่ง แล้วกูวิ่งไงสัตว์แล้วกูวิ่งอ่ะ
พี่วิ่งไม่ดูเลย
ขอญาตทุดง ขอญาตทุดง
เหี้ย
พี่มันไม้
สัตว์เอ้ยมันวิ่งจังวะ โอ้มันวิ่งหาตำรวจดูดิเฮีย
ลีลาจ้าลีลา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวทีตัวทีละกันตัวทีละ ตัวทีละกันตัวทีละกัน
โอ้โหปั๊มยาสัตว์
อะไร
บูทน้อง หลวดมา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  หลวดมา ไอสัตว์หลวดมา เอา taser ยิงตกรถเลยเหรอเกินไป ไปอีกทีนึง
All right, you're ready to go.
อ้าวตายแล้วเหรอ อ๋อตายแล้วเหรอ
โอ้ยอะไรอีก
ไม่มีแต่ตัวหลุดเนี่ยกูงง
เออไม่ต้องให้กูเล่นถ้าเพื่อนเรามันจะเก่งขนาดนี้กู
ไม่ทำไมมีแต่ตัวหลุดวะถามจริง
พี่ยุผมทำอะไรผิดเนี่ยยิงผมเนี่ย
เฮ้ยเอาใครขึ้นรถ
น้อง
แน่ใจ
แน่ใจ
อ๋อ
ล่วงเลย
เยสมินเยสมิน
นะ
เยส
เลือน
นายกนะ
อุ้ย
อะไรวะ
ใครเรียกว่านี่
นายก
ใครเรียกว่านี่คนไหนนี่
บอกว่าอย่าเยือนน้
อย่างเงี้ย
อะไรนะ
ำจื้อนายกจื้อ จูนูนบอกนะ จูนูนบอกนะอย่าเยือน
ไม่มันมีแต่ตัวหลุดวะคิมมันไปไหนกันหมดอ่ะ
ก็มันโดนจับไงมันโดนจับลืมๆอ่ะ
แล้วมันไม่ออกมาจนโอ้โหกูรู้แล้วเวลาจะหมดแล้วนี่ว่ะ ไม่แล้วมึงตามใครไปเนี่ย
หมดดิ
โอ้ยหมาวิ่งตามไอ้เหี้ย
ท้าครับได้มาซา
ทักคัสดิทักคัสดิ
ฮะ
ทักคัส
จีบผู้หญิงแกงมันนะพี่ น่ารักอยู่นะน่ารักอยู่นะน่ารักน่ารักนะพี่สาระเลย
รู้ได้ไงรู้ได้ไง รู้ได้ไงก่อน
มานั่งอยู่บนสวรรค์ลอย
ไงก็ผมเจอหน้าเขาทุกวันเนี่ย
เว้ย
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย
อะไรวะ
อะไรอะพี่ขอขึ้นรถหน่อยเดี๋ยวผมไป
ขึ้นมา
ได้ครับได้ครับ
อย่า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 
เฮ้ยอย่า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 
อย่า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 
อย่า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 
เอาดีลงไม่ดีมึงอ่ะ
ดูด้วย
เอาดิเอาดิ
ใครอะพี่ข้างหลังไปรับ
ยากูมาแล้วเพื่อน
โอ้ยกูโดนขี้ไอ้เหี้ย มันขี้เพื่อนไปด้วยสัตว์เอ้ย
กูหิวเลือด
ไปอะไรน้อง
ไปให้หมอชุบกูอยากเล่นต่อ
ใจเย็นดีแต่ตำรวจมา
เฮ้ยตกแมปโอ้ยเหี้ย
เอาพี่
เรียบร้อยแล้วกูตกยาวไหมน่ะ
ตีกูดิไม้อะตีกูดิ สวนกูสวนกู งั้นมันขึ้นมาพี่งั้นมันขึ้นมางั้นมันขึ้นมาแบงค์
เอาพี่ฟิวมาโผล่นี้ได้ไงอะพี่ นี่ขึ้นด้วยได้ปะ
หลวดมาหลวดมาหลวดมา
ไปพี่ไป
ไม่รอตีมันต่อพี่
โอเคโอ้ย
โอ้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 นั่นไงมันโอ้
ไอ้
มาโอ้นั่นไงมัน
มา
อย่าบ้าอย่าบ้ามึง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 อย่าบ้า
เอ้าติคิดได้ไงวะเอ้า
วายลูก
ไปมึงใจเย็นดิมึงเล่น
กูตายอีกแล้วไอ้สัส
เอาเพื่อนออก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 เดี๋ยวอัศวินจะลงไปแล้ว
เอาไอ้เด้งดิ
ไอ้โง่
เอาเพิ่ม